บางตัวจำต้องสูญเสียเนื่องจากความผิดพลาด แต่ความตายของมันก็อาจมีค่าสำหรับสิ่งอื่น เช่นเดียวกับสิ่งมีชีวิตชั้นสูงชนิดอื่น การสื่อสารในกลุ่มวาฬนำร่องครีบสั้นนั้นเกิดขึ้นตลอดเวลา แต่ละกลุ่มก็จะมีภาษาเฉพาะ เป็นวิธีที่ทำให้พวกมันเคลื่อนที่อย่างพร้อมเพรียง การอาศัยอยู่ในสังคมที่ต้องดิ้นรนทำให้สมาชิกบางตัวต้องร้อนรนกระวนกระวาย และไม่มีวิธีไหนดีไปกว่าการสัมผัสสวมกอดแสดงความรักเพื่อทำให้มันสงบลง การแสดงออกก็เป็นสิ่งสำคัญในสังคมและทุกตัวก็ร่วมเล่นกันตราบเท่าที่มันว่างจากภาระหน้าที่ บางตัวก็สามารถทำได้ดีกว่าตัวอื่น ความสัมพันธ์แบบนี้เกิดขึ้นทุกๆวัน ช่วยเสริมสร้างมิตรภาพอันดีและแสนยืนยาว เต่าตะหนุที่ร่อนเร่อยู่ในน่านน้ำแห่งนี้เป็นเต่าวัยเยาว์ การมาถึงของมันคือการเดินทางร่วมกัน หลังจากผ่านกระแสน้ำในมหาสมุทรมาหลายพันกิโลเมตร ความกังวลของเต่าเร่ร่อนพวกนี้คือการมีชีวิตอยู่ และเติบโตขึ้น นั่นหมายถึงการเติมท้องด้วยอาหารมังสวิรัติให้อิ่ม เต่าตะหนุกำหนดเส้นทางไปสู่จุดที่มันโปรดปรานในเขตน้ำตื้น ซึ่งเป็นที่พักพิง นั่นก็คือป่าหญ้าทะเล ทุ่งหญ้าใต้ทะเลเติบโตอย่างรวดเร็วจากช่วงเวลากลางวันที่ยาวนานขึ้น พื้นที่หลบภัยใต้น้ำนี้จำเป็นอย่างยิ่งต่อการฟื้นฟูชีวิตอีกครั้งเป็นระบบนิเวศที่แสนพิเศษทว่าเต็มไปด้วยอุปสรรค รากที่คอยยึดหญ้าทะเลไว้ ทำให้มันเป็นสวนที่พักพิงและแหล่งอาหารของผู้เยี่ยมเยือนนับไม่ถ้วน ใบของหญ้าทะเลเป็นสถานที่หลบภัยชั้นดีสำหรับสัตว์ที่ปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อม ใบหญ้ายังทำหน้าที่เป็นโรงเรียนอนุบาลสำหรับปลาและสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังอีกด้วย หมึกกระดองใช้พื้นที่นี้เป็นแหล่งล่าอาหารได้อย่างดีขณะที่ปลานกแก้วเมดิเตอร์เรเนียนใช้เป็นที่พักพิงและหลบภัยชั่วคราว เต่าตะหนุไม่อยากทิ้งสวนอาหารที่มีทุกอย่างที่มันต้องการนี้ แต่นาฬิกาภายในจะบังคับให้มันต้องกลับสู่ชายหาดห่างไกลที่มันจากมา แต่ละเกาะจะมีภูมิทัศน์แตกต่างกัน บางครั้งก็ต่างอย่างชัดเจนกับเกาะรอบๆแม้ว่าจะอยู่ใกล้กันก็ตาม ถ้ำใต้ทะเลให้ที่ลี้ภัยอันใสสว่าง ที่ซึ่งเวลาเหมือนจะหยุดนิ่ง ไม่มีฤดูหนาวหรือฤดูร้อนที่นี่ ไม่มีความแตกต่างระหว่างเดือนนี้เดือนที่แล้วหรือเดือนหน้า หลายล้านปีแห่งประวัติศาสตร์ถูกจารึกไว้เหมือนภาพโมเสกในก้อนหิน เป็นที่ซ่อนตัวสำหรับกุ้งปล้องสีทองหรือกุ้งมังกรปะการังทั้งคู่จัดว่าเป็นสัตว์หายากในปัจจุบันครับ ขณะนั้นฝูงวาฬนำร่องครีบสั้นกำลังว่ายตามจังหวะที่กำหนดโดยเหยื่อของมัน การเข้ามาและจากไปอยู่เรื่อยๆของสมาชิกฝูง ทำให้มันมีโอกาสมากมายที่จะแลกเปลี่ยนภาพที่คุ้นเคยต่อกัน สัตว์ประเภทอื่นที่ดูคล้ายกันแต่ตัวเล็กกว่าวาฬนำร่องก็เดินทางมาถึงที่นี่เช่นกัน มันคือโรมาริโซ ตัวเต็มวัยมีร่างกายที่เต็มไปด้วยลวดลายแปลกประหลาด แผลเป็นที่เคยหายแล้วไม่ได้ฟื้นคืนสภาพสีผิวเป็นลักษณะพิเศษสำหรับสัตว์ชนิดนี้ ซึ่งความหมายของมันยังคงเป็นหนึ่งในปริศนาของสายพันธุ์หายากชนิดนี้ครับ พวกมันก็เลือกเกาะคานารีเป็นที่พักอาศัยเช่นกัน แต่จะอยู่ในน่านน้ำเปิดทางเหนือมากกว่า โลมาริโซใช้ประโยชน์จากสภาพแวดล้อมสองแบบ คือใช้ทะเลเปิดเพื่อหาปลาและหมึกกล้วย ส่วนบริเวณใกล้ชายฝั่งเพียง สองสาม เมตรสำหรับตามหาหมึกยักษ์และหมึกกระดอง ลมสินค้าจากแอตแลนติกเหนือเริ่มมาถึงช่วยเพิ่มชีวิตชีวาให้ทางทอดยาวสีเขียวบนเกาะ ป่าโบราณอันลึกลับนี้อยู่รอดมาได้โดยกักเก็บความชื้นที่มากับลมไกลจากทางเหนือเอาไว้ ลมนี้คือแรงขับเคลื่อนขนาดใหญ่ ที่ช่วยเร่งกระแสน้ำมหาสมุทรบนผิวน้ำผ่านช่องแคบๆระหว่างหินภูเขาไฟขนาดมหึมา กระแสน้ำปั่นป่วนช่วยกระตุ้นให้พื้นทะเลปล่อยธาตุอาหารและคลอโรฟิลล์ออกมา รงเข้าวัตถุที่สังเคราะห์พลังงานจากแสงอาทิตย์ เหมือนเป็นการเคาะระฆังมื้อเย็นและเป็นสัญญาณเริ่มกิจกรรมใหม่ อาหารกระยาทิพย์จากมหาสมุทรมาถึงแล้ว ทุกสายพันธุ์จึงต้องตักตวง ฝูงปลาผิวน้ำมีขนาดตัวที่อ้วนขึ้นเพราะว่าได้กินแพลงก์ตอนจนอิ่มหนำก่อนจะว่ายเข้าสู่การซุ่มโจมตีจากปลาทูน่าท้องแถบ ขีปนาวุธแข็งแกร่งดุดันที่หนักถึง ยี่สิบ กิโลนี้ คือฝูงปลาทูน่าที่กำลังอพยพและเพิ่มจำนวนขึ้นในช่วงฤดูร้อนของที่นี่ การหาอาหารของพวกมันนั้นทั้งรุนแรงและไร้ความปราณี การว่ายน้ำข้ามทะเลเป็นภาระแสนอันตรายเพราะว่าต้องออกจากพื้นที่หลบภัย ปลาวัวใช้ประโยชน์จากวัตถุที่ลอยอยู่เพื่อครอบครองพื้นที่ใหม่ พวกมันไม่สนแหล่งที่มา ขอแค่ให้มีความปลอดภัยก็พอแล้ว เมื่อเข้าครอบครองเขตแดนแล้วพวกมันก็เริ่มกินเพรียงคอห่านและปู ผู้โดยสารบนเรือลำเดียวกันนี้ ท่ามกลางกระแสน้ำเงียบสงบนักเดินทางพวกนี้ก็สามารถไปถึงเกาะกลางมหาสมุทรอันห่างไกลได้ ปลาลิ้วลมในช่วงวัยเยาว์ก็ลอยล่องอยู่บนผิวน้ำ เป็นขั้นตอนสำคัญก่อนที่มันจะดำดิ่งสู่ความลึกยิ่งขึ้นซึ่งจะเป็นที่อยู่อาศัยของมันไปตลอดชีวิต ฤดูร้อนเพิ่มอุณหภูมิให้น้ำทะเลและดึงดูดสายพันธุ์จากพื้นที่เขตร้อนมาด้วย ปลาผิวน้ำที่อพยพมาอย่างปลาอีโต้มอนว่ายมาอย่างรวดเร็วไล่ตามฝูงปลาขนาดเล็กที่กำลังว่ายไปทางเหนือ แต่พวกมันก็โดนก่อกวนโดยโลมาฟันห่าง เกาะแก่งต่างๆเป็นตัวกีดขวางที่ทำให้การเคลื่อนที่ช้าลง แต่พวกมันก็ยังว่ายไปหากลุ่มเล็กๆหลายกลุ่ม ที่ในที่สุดจะรวมกันกลายเป็นฝูงใหญ่ การว่ายน้ำของพวกมันไม่เหมือนใครและไร้ข้อผิดพลาด เรียงกันเป็นแถวแทบจะเคียงบ่าเคียงไหล่เหมือนกับกองทหารม้า และพร้อมส่งเสียงราวกับแตรทัพออกศึก ทางน้ำแคบๆระหว่างเกาะยังทำหน้าที่เหมือนปล่องขนาดใหญ่ที่นำสิ่งมีชีวิตอันน่าทึ่งมาจากทะเลเปิด ฉลามวาฬหนุ่มตัวนี้เป็นผู้อพยพ มันมีลำตัวยาว สิบห้า เมตร และหนักถึง ยี่สิบ ตัน แม้ว่าจะดูโหดร้ายแต่มันกลับไร้พิษภัย มันกินแต่แพลงก์ตอนและตรวจจับได้จากในระยะไกล เพื่อนนักเดินทางอย่างปลาไพลอตและปลาเหาฉลาม ก็มาอาศัยประโยชน์จากขนาดร่างกายขนาดใหญ่โตนี้ ตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ล้านปีแห่งวิวัฒนาการมันเป็นหนึ่งในสัตว์มีกระดูกสันหลังที่ใหญ่ที่สุด มีน้ำหนักพอๆกับไดโนเสาร์ขนาดใหญ่ที่สุดในตอนนั้น ฉลามวาฬสามารถมีชีวิตอยู่ได้ถึงร้อยปี แต่แขกไม่ได้รับเชิญจากยุคสมัยใหม่ ก็ปรากฏขึ้นในน่านน้ำแห่งนี้ พวกมันไม่ใช่หมึกหรือแมงกะพรุนและแน่นอนว่ากินไม่ได้ สิ่งสกปรกเหล่านี้ กำลังเปลี่ยนมหาสมุทรให้เป็นท่อน้ำเสียขนาดใหญ่ ตัวที่อยากรู้อยากเห็นและชอบเล่นซุกซน ก็ได้เล่นสนุกกับสิ่งใหม่หน้าตาประหลาดพวกนี้ แต่ต้องแลกด้วยอะไรบ้าง เต่าทะเลเองก็ไว้ใจในรูปลักษณ์และจำต้องจ่ายภาษีราคาแพง สิ่งที่ดูเหมือนที่กำบังแสนอบอุ่นสุดท้ายแล้วก็กลายเป็นเชือกที่แขวนคอมันเอง นี่คือตัวอย่างหนึ่งของสิ่งมีชีวิตในท้องทะเลผู้บริสุทธิ์ที่ต้องโทษประหารอย่างช้าๆและทรมาน ลงไปทางใต้ในน่านน้ำอันสงบมีเต่าหัวค้อนที่ไม่ล่วงรู้ถึงโศกนาฏกรรมนี้กำลังพักผ่อนอย่างสบายใจโดยควบคุมอุณหภูมิร่างกายใต้แสงอาทิตย์ฤดูร้อน ใต้เงาของมันมีผู้เช่ารายใหม่จากเขตร้อนอย่างปลาไพลอตเข้ามาเยี่ยมเยือน Blue Planet Minutus ก็เป็นเจ้าบ้านที่ดี ลูกเล็กๆของผู้โดยสารรายนี้ช่วยให้ที่พักพิงและอาหารและเป็นบ้านอันอบอุ่น สำหรับเต่าหัวค้อนนี่คือเวลาที่ต้องตัดสินใจแล้ว มันล่องลอยตั้งแต่จำความได้ และแทนที่จะเอื้อระเหยต่อไปจุดหมายของมันนั้นยังอยู่ห่างไกลจากตรงนี้มาก เช่นเดียวกับตัวอื่น มันอาจเดินทางมาจากชายหาดในฟลอริดาหรือเกาะในเคปเวเดไกลลงไปทางใต้ ซึ่งมันต้องกลับไป นั่นอาจหมายถึงการเดินทางหลายปี